สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ PABX Thai Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการ ลงโปรแกรม โปรแกรมที่ใช้เชื่อมต่อกับตัวตู้สาขาโทรศัพท์นะครับ kx-tda Series แล้วก็ kx-tde Series ของ Panasonic นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะมีชื่อว่า PBX Unified นะครับผม ตัว PABX Unified เนี่ย เดี๋ยว ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยว ขอมาได้ทางอีเมลนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ดาวน์โหลดไปให้ ทีนี้เนี่ย ตัวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีตัวไฟล์ upcmc เจ็ดจุดแปดจุดหนึ่ง อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงเป็นอ่าเป็นไกด์ให้ดูแล้วกันนะครับ บางลูกค้าบางท่านลงลงแล้วไม่สามารถใช้งานได้ นะครับ ก็เลยมาลงโปรแกรมให้ดูนะครับ ไฟล์มีอยู่ประมาณ สามร้อยสิบแปด เมกะไบต์นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับ วิธีการ install นะครับ วิธีการ install ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วสักแป๊บหนึ่ง
ก็หมายถึงแจ็คที่หนึ่ง ตอนนี้ที่เบิ้ลกระพริบอยู่นะครับผมก็กดด้วยการกด
เพราะว่าไฟล์ตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับ สามร้อยกว่าเมก
แล้วก็กด auto die ทีนี้เราก็จะได้โปรแกรมที่ว่าสายนอกที่หนึ่ง
อ่าก็จะมีโลโก้ PBX Unified Maintenance Console ขึ้นมานะครับ
โทรเข้ามาดังที่แจ็คที่หนึ่ง หรือเปิดให้ไม่ดังเราให้ดังแค่เบอร์โอเปอเรเตอร์
อ่าทีนี้ ก็กด next ไปนะครับ แล้วก็กด accept
โทรเข้ามาแล้วไม่ดัง
กด next
แจ็คที่หนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไง
นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี
ด้วยการ
component list นะครับ ก็จะมีพวก kx-tda สามสิบ ร้อย ดี สองร้อย สองร้อย kx-tda หกร้อย ที ดี อี หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับ แล้วก็ตู้ เอ็น ซี พี เอ็น ซี พี ห้าร้อย แล้วก็ เอ็น ซี พี พัน
พอขึ้น
นะครับ แล้วก็มีพวก VoIP Test Tool พี บี เอ็กซ์ พี บี เอ็กซ์ Web Manager นะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้ทั้งหมดนี้เลย
เพื่อที่จะบอกว่า
ให้กด next ไปนะครับ
เป็น
company name company name ก็ใส่เป็น PBX ไทยก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ กด next ในส่วนนี้ก็คือเราต้องใส่เป็น suffix code นะครับ เป็น บี เอ็กซ์ นะครับ บี เอ็กซ์
ให้ disable มันกระพริบ
นะครับ
แล้วก็กด auto end
แล้วก็คลิก next นะครับผม อ่า ในส่วนนี้ก็ใส่ area code ของ เราเนี่ยใช้เป็น บี เอ็กซ์ นะครับ
กดสี่เหลี่ยมครั้งไม่ให้ดัง
ตัวอย่างตัวอย่าง อ่า
ศูนย์
ถ้าเรา install อยู่ที่อินเดีย เราก็จะให้ใส่ ไอ เอ็น นะครับ เวียดนามก็ วี เอ็น นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยใช้เป็น บี เอ็กซ์ นะครับเสร็จแล้วก็
เราต้องการให้ตู้ภายนอก
คลิก next
นะครับโทรเข้ามาการที่แจ็คศูนย์หนึ่งอย่างเดียว
select language
ปิดนะครับสี่
นะครับ Italian Dutch ฝรั่งเศส
นะครับ
สเปน รัสเซีย
จาก
นะครับผม
สี่เหลี่ยมดอกจัน
เราก็เลือกเป็น English
ปิดเป็น disable นะตัวที่หนึ่งครับปิดเป็น
แล้วก็กด next ไป
disable
โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ก็ Program Files Panasonic
ทีนี้แจ็คไม่ดังตอนนี้เราปิดแจ็คมันนะครับตู้ภายนอกโทรเข้ามาไม่ดังเลย
กด next ไป
นะครับ
นะครับ
เราก็จะมาเปิดที่แจ็คที่หนึ่งอย่างเดียวแล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะใส่แล้วว่าแจ็คไหนมันดังนะครับแล้วก็ใส่
แล้วก็คลิก next อีกทีนึง ทีนี้ก็รอสักพักใหญ่เลยนะครับ
ครับ disable กระพริบอยู่ทำยังไงกดปุ่ม Auto S S ครับ กดปุ่ม Auto S S ครับอย่าลืมแล้วก็กด S หนึ่งครั้งนี่คือ enable ครับอย่าลืมนะครับ
เดี๋ยวรอ install รอมันโหลดหน้านี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ
ทีนี้เรา
ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เกือบ เกือบ เกือบห้าถึงสิบนาทีเลยนะครับ install นานมาก อีกแป๊บนึงจะเสร็จแล้วครับ
สูงใหญ่ขนาดนั้น
Shortcut PBX Unified ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งจริงๆ ใกล้แล้วนะครับ อ่า โอเคครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ย อ่า โหลดมันจะมีให้ติ๊กอยู่สองอันโหลด Unify พี ซี เอ็ม ซี on Windows Startup นี่ติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ enable server function นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ติ๊กออกไป กด finish นะครับ ทีนี้มันจะถามให้ copy อ่า มันจะถามว่าเราจะ copy ตัว ยู เอส บี driver ไปไหมนะครับ เราก็บอกว่า yes นะครับ ทีนี้เราก็หาตัวโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์ ยู เอส บี driver เอาไว้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมไว้ที่ desktop ก่อนละกันนะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะบอกว่า success นะครับผม แล้วก็กดโอเค ทีนี้ก็จะบอกรายละเอียดของตัว PBX Unified Maintenance Console นะครับ เป็น default programmer code นะครับ ก็จะมีระดับ installer ก็จะมี installer admin แล้วก็ user นะครับผม แล้วก็ default password นะครับ ในการที่จะต้องใช้ password ในการเข้าไปตั้งค่านะครับ default จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ กดโอเคนะครับผม อ่า ทีนี้อ่า enter programmer code นะครับ มันจะมีโหมดอยู่สามอัน เป็น Standard พี ซี เอ็ม ซี Multi-Site นะครับผม แล้วก็ Multi-Site พี บี เอ็กซ์ Manager อันนี้จะเป็นมีวงเล็บด้วยว่า Demo Demo Mode นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี สาย ยู เอส บี ธรรมดาเนี่ย ให้เราไปคลิกที่ Standard พี ซี เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็ใส่ตัว Programmer Code เป็น Installer คำว่า Installer นะครับ ตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเข้าตรงนี้แล้ว เราก็ติ๊กที่ Automatic Login นะครับ แล้วก็กดโอเค ก็จะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะจะเป็นในส่วนของการ Connect นะครับ มี New นะครับ New ก็คือเราสามารถที่จะสร้างสร้างแบบในการติดตั้งตั้ง config ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยนำไปโยนใส่โยนใส่ตัวตัวตู้สาขาเนี่ยภายหลังได้ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับตู้นะครับ แล้วก็ Open นะครับ การนำไฟล์ของตัวตู้เนี่ย ไฟล์ config ของตัวตู้เนี่ยเอามาแก้ไขนะครับ แล้วก็โยนกลับไปที่ตัวตู้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ มี Connect New Open แล้วก็ Multi Site ก็ Multi Site ตัวนี้ก็ใช้ในการจัดการนะครับ ในส่วนของบริษัทนะครับ ที่มีตู้สาขาที่เป็นตู้ ไอ พี นะครับ หลาย ๆ ที่นะครับผม แล้วก็ พี บี เอ็กซ์ อ่า Replacement นะครับผมก็จะเป็นการเป็นการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ ข้อมูลต่างๆ ข้อมูลการ config ต่างๆ นะครับ ไปยัง ไปยังไปยังตู้สาขาอีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าจาก ที ดี เอ ไป ที ดี เอ หนึ่งร้อย สองร้อย ไป ที ดี เอ หกร้อย นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับผม จาก ที ดี เอ หกร้อย ไป ที ดี อี หกร้อย นะครับ ก็จะใช้สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้ VoIP Test Tool นะครับ เอาไว้ test ห้า วี โอ พี ต่างๆนะครับผม อ่า พี บี เอ็กซ์ Web Manager อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไอ พี Terminal อันนี้ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาค่อยมา อธิบายทีหลังแล้วกันนะครับ ส่วนตัวที่เราจะใช้บ่อยๆ ก็จะมีอยู่ มีมีอยู่สามอันก็คือสามสามเมนูด้านบนก็คือ Connect New แล้วก็ Open นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่ Connect อ่า ในหน้า Connect ตัวนี้นะครับ ก็จะให้มีมี Profile Name Profile เนี่ยเราสามารถถ้าเกิดว่าเราอ่าไปติดตั้งให้ลูกค้าหลาย ๆ ที่เราสามารถที่จะตั้งโปรไฟล์ขึ้นมาได้ว่าอ่า ที่นี่เป็นตู้รุ่นอะไรนะครับ อ่า ที่สามารถโปรแกรมได้ก็จะมี ที ดี เอ สามสิบ ที ดี เอ หนึ่งร้อย ดี ที ดี เอ อ่า ที ดี เอ หนึ่งร้อย slash สองร้อย ที ดี เอ หกร้อย ที ดี อี หนึ่งร้อย สองร้อย ที ดี อี หกร้อย แล้วก็ตู้ เอ็น ซี พี ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ โหมดในการเชื่อมต่อเนี่ย ก็จะมีแบบ LAN แบบโมเด็ม นะครับ แบบ LAN ก็ใช้กับตู้ ที ดี อี Series นะครับ แล้วก็ ที ดี เอ อ่า ที ดี ที ดี เอ ที่ใส่การ์ด ไอ พี เข้าไปนะครับ ก็จะใช้สามารถใช้ตัว LAN ตัวนี้ใช้ในการ config ได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนหัวข้อโมเด็ม โมเด็มก็ผ่านอ่ารีโมทผ่านคู่สายโทรศัพท์เข้าไปที่ตู้นะครับ อ่าอย่างเช่นผมเนี่ย ใช้โน้ตอ่าใช้โน้ตบุ๊กที่มีพอร์ตโมเด็มนะครับ เราก็เอาอ่า สายโทรศัพท์บ้านเนี่ยมาเสียบที่โมเด็มของตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ไดเข้าไปหาตู้สาขาโทรศัพท์ที่มีตัวการ์ดรีโมท นะครับผมก็สามารถที่จะ config ได้เหมือนกัน แล้วก็ ไอ เอส ดี เอ็น Remote นะครับผม ตู้อันตู้ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ รีโมทผ่าน ไอ เอส ดี เอ็น ได้นะครับ แล้วก็ ไอ เอส สองสามสอง นะครับ แต่ ไอ เอส สองสามสอง เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็ส่วนมากก็จะใช้ ยู เอส บี LAN แล้วก็โมเด็มอยู่ สาม อย่าง นะครับ ไอ เอส ดี เอ็น Remote ก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน นะครับ อ่า ส่วนที่เราใช้งานนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว พอร์ต ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี แล้วก็เลือกรุ่น อ่า ตอนนี้ที่ผมต่ออยู่ก็จะเป็นรุ่น kx-tda หนึ่งร้อย นะครับ kx-tda หนึ่งร้อย เราก็เลือกตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ก็คลิกไปหนึ่งสองอ่า enter password password เมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็คือหนึ่งสองสามสี่ นะครับ แล้วก็คลิก save password เลยก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก connect อ่า ทีนี้มันจะบอกว่า cannot open ยู เอส บี port แสดงว่าตอนนี้เนี่ยตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยยังยังไม่เจอ driver นะครับของของ ยู เอส บี ที่เราต่อเข้าไปนะครับ ให้เราไปสังเกตดูที่ My Computer แล้วก็ Property นะครับ แล้วก็ไปที่ Device Manager อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้เปิดตัวตู้นะ
เอาให้เกิดว่าที่ได้ไหน ก็อยากได้ วิธีเป็นเสียง ดี เอส การดูมันทำให้มันมองจออย่างไงวะ มันไม่เห็นหน้าจอเลยอ่ะ มันเทียบดูมันไม่ได้อะเรา อยากได้เป็นช็อตๆเป็นหัวข้อเนี่ย
เพราะว่าเมื่อกี้ผมทำ โยนอย่างเงี้ยเป็น ดี สิบ ไปแล้ว
แล้วมันโฟกัสไปที่อะไร คือคือเราทำเครื่องคีย์อยู่เราก็ต้องเนี่ยเพราะว่าพี่มันไม่เห็นหน้าจออยู่แล้ว คือคือลูกค้าเขาหน้าจอมันขึ้นอะไรเราต้องให้อยู่ในแนว จอก็รู้ใช่ว่าจอแต่ไม่เห็นแบบนี้ไม่เห็นเต็มไงช่วงนี้ว่างอยู่ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับกำลังเปิดตัวตู้ อ่า ตอนนี้มาแล้วนะครับ อ่าไปที่ Device Manager นะครับ ไปที่ Device Manager อ่า อ่ะตัวนี้ตัวนี้จะเจอ จะเจอ จะเจอ driver แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยเคยตั้ง อ่า เคยติดตั้งโปรแกรมนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง dis อ่า เดี๋ยวลอง disable แล้วลง ลง ลงตัว ยู เอส บี driver ใหม่แล้วกันนะครับ
โอ้นี่เก่ามันคุย
อ่า
ร้อยเลยนะ
ทีนี้เนี่ยก็คือ อ่า เราจะ อัปเดตก็คือปกติแล้วเนี่ย เวลาตู้สาขาทุก อ่า ตู้สาขาโทรศัพท์หรือว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เนี่ย ในในการเสียบเข้าไปครั้งแรกเนี่ย จะไม่เจอ driver นะครับผม ทีนี้นะอุปกรณ์เหล่านั้นก็จะมีพวก ซี ดี แผ่นซอฟต์แวร์อะไรมาให้นะครับ เวลาเราอัปเดตนะครับ เราก็ให้เรามาอัปเดตตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู อัปเดต driver software นะครับ แล้วก็ให้เรา browse browse ไปที่ my อ่า browse ไปที่โฟลเดอร์ของตัวตัว ยู เอส บี driver ที่เรา copy เอาไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ของผมเนี่ยจะเป็น Win แปด ตอนนี้ Win แปด ยังน่าจะยังไม่มีนะครับ ให้ใช้เป็น Win เจ็ด แทนก่อนก็ได้นะครับผม เป็น ที ดี เอ ยู เอส บี driver นะครับ Win เจ็ด สามสิบสอง บิต อ่า กดโอเคปึ๊บ เสร็จแล้วก็คลิก next นะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย อ่า หน้าจอก็จะเตือน security มานิดนึง ก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหานะครับ ให้กด install this driver อ่า ทีนี้มันก็บอกว่า Windows has success นะครับ เราก็ close ไป อ่า ทีนี้ก็จะเจอไม่เครื่องหมายตกใจก็หายไปแล้ว จะเปลี่ยนเป็น P P R Panasonic เค เอ็กซ์ ที ดี เอ ยู เอส บี Main Unit Driver นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Connect เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ไปที่โหมด ยู เอส บี เลือกรุ่นให้ตรง อ่า เมื่อกี้ผมเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นตู้ kx-tda หกร้อย แล้วนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็กด Connect รอสักครู่นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะมาเข้าในสู่ อ่า เข้าสู่หน้าต่างนะครับ หน้าต่าง หน้าต่างอันนี้เราสามารถที่จะโปรแกรม โปรแกรม config ต่างๆ เนี่ย ในตัวตู้สาขาโทรศัพท์ รุ่น kx-tda หกร้อย ได้แล้วนะครับ อันนี้คือหน้าต่างของโปรแกรมเลยนะครับผม ก็เบื้องต้นก็มาแนะนำวิธีการติดตั้งเท่านี้นะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการโปรแกรมนะครับ วิธีการ config เนี่ย เดี๋ยวจะมาอธิบายวันหลังนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณครับ